3 พลังนำความสำเร็จมาให้กับคุณนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ต้องการและปรารถนาที่อยากสำเร็จนะคะ รู้ไว้เลยค่ะว่าถ้าคุณรู้ว่าจริงๆแล้วพลังในตัวเรานั้นมีมากมายมหาศาลนะคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าเรารู้ 3 พลังนี้นะคะ เราก็สามารถนำตัวเองไปสู่ความปรารถนาไปสู่ความสำเร็จได้แบบง่ายๆ สบายๆเลยค่ะ 1. พลังของการเลือกนะคะ หรือพลังของการตัดสินใจนั่นเองนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วมักใช้เวลาในการตัดสินใจนานมากนะคะ ถ้าวันนี้เราอยากสำเร็จเราอยากมั่งคั่งนะคะ เราอยากพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันที่เราต้องการ ถ้าเราใช้เวลาในการตัดสินใจนานเกินไป มันอาจจะทำให้คุณไม่ทำหรือว่าหยุดยั้งความสำเร็จของตัวเองได้ค่ะ ฉะนั้นแล้ววันนี้คุณควรที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณ และการที่เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเรานั้น ควรที่จะพิจารณาและใช้ระยะเวลาให้สั้นที่สุดนะคะ ถ้าวันนี้เราไม่ยอมเลือกเราไม่ยอมตัดสินใจทำหรือว่าพาตัวเองไปสู่จุดหมายสักที นั่นหมายความว่าคุณอาจจะไม่เลือกสักทีนะคะ และเหมือนกับว่าเราไม่ยอมพาตัวของเรานั้นไปสู่จุดเริ่มต้นของการเลือกและตัดสินใจ เพื่อที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ฉะนั้นใช้เวลาเลือกให้น้อยที่สุดนะคะ รีบตัดสินใจรีบเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของคุณ เพื่อนำตัวคุณเองไปสู่เป้าหมายไปสู่ความสำเร็จนะคะ 2. พลังแห่งความสุขค่ะ รู้ไหมคะว่าพลังแห่งความสุขนั้นเป็นประตูนะคะ หรือเป็นกุญแจที่จะทำให้เราพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะ เราทุกคนถ้าอยากสำเร็จแต่ไม่มีความสุขระหว่างการลงมือทำไม่มีความสุขในการเลือกหรือว่าไม่มีความสุขในการ เดินทางไปสู่เป้าหมายหรือความฝันนะคะ รู้ไว้เลยจะไม่สามารถทำให้คุณสำเร็จมั่งคั่งได้เลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้การที่เราใช้ชีวิตประจำวันขับเคลื่อนตัวเองไปด้วยความสุขนั้น จะสามารถเปิดประตูทุกบานของคุณและเปิดประตูรับความโชคดี รับความสำเร็จในทุกด้านเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ จงทำตัวเองให้มีความสุขนะคะ ฝึกฝนค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่แล้วนะคะ มักจะแบบทำให้ตัวเองทุกข์หรือว่าแบบมีความรู้สึกว่าคิดในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเราอยากมีความสุข เราต้องเห็นทุกความเป็นไปได้ค่ะ มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีแต่ความสุขนะคะ และความสุขจะนำพาและดึงดูดความสำเร็จในทุกด้านของชีวิตมาให้คุณแน่นอนค่ะ 3. พลังแห่งการสร้างคุณค่านะคะ ใครหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่มีคุณค่าในตัวเองเลยนะคะ จริงๆแล้วเราทุกคนล้วนเกิดมาพร้อมคุณค่าที่มีอยู่ในตัวของเรา มูลค่าในตัวของเรานั้นมากมายมหาศาลนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะมองไม่เห็นค่ะ ครูนูเองก็เคยเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แต่พอวันหนึ่งเราได้มาเรียนรู้จากคนสำเร็จนะคะ เรารู้เลยว่าชีวิตของเราโคตรมีคุณค่าเลยค่ะ บางครั้งเรามีสิ่งดีๆอยู่ในตัวแม้เล็กน้อย เรามองข้าม แต่วันนี้นะคะ ถ้าเรารู้แล้วว่าการที่เราอยากสำเร็จมั่งคั่ง หรือพาตัวเองไปสู่เป้าหมายความฝันนั้นนะคะ เราจงรู้คุณค่ารักตัวเองนะคะ เห็นในสิ่งดีๆในตัวเราแม้เพียงเล็กน้อยนะคะ จริงๆแล้วการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเองว่ามีเพียงเล็กน้อย แต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่าบางครั้งสิ่งที่เราเห็นว่าเล็กน้อย มันมีประโยชน์มากมาย มีคุณค่ามากมายมหาศาลกับผู้คนค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ จงเริ่มที่จะใช้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนตัวของคุณด้วยการนำคุณค่าในตัวคุณออกมาส่งต่อแบ่งปันนะคะ ยิ่งยุคนี้เป็นยุคของโลกออนไลน์นะคะ มันสามารถที่จะแพร่กระจายนะคะ หรือว่าใช้พลังทวีแห่งคุณงามความดีนี้ส่งต่อถ่ายทอดออกไปนะคะ ฉะนั้นแล้ววันนี้คุณอยากสำเร็จ คุณอยากมีเป้าหมายความฝันแบบไหน และต้องการให้ความฝันความปรารถนาของคุณเป็นจริง คุณจงส่งต่อแบ่งปันคุณค่าในตัวคุณออกไปนะคะ และสิ่งนั้นจะกลับคืนมาหาคุณมากมายหลายร้อยเท่าพันเท่าค่ะ ยิ่งส่งออกไปยิ่งได้รับกลับคืนมา และคุณก็ส่งออกไปนะคะ มันมากมายจนแบบว่าเราไม่สามารถที่จะเก็บไว้คนเดียวนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ การที่เราอยากสำเร็จอยากมั่งคั่งนั้นนะคะ ควรที่จะรู้ทั้ง3พลังทวีนี้นะคะ จงขับเคลื่อนชีวิตของคุณด้วย3พลังนี้นะคะ มันทำให้คุณสำเร็จมั่งคั่งได้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลานะคะ ขอเพียงแค่เราเลือกเราตัดสินใจนะคะ ว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ และรู้ไว้เลยค่ะ ถ้าวันนี้เราไม่มีความสุข เราก็ไม่สามารถที่จะพาตัวของเราเองไปสู่เส้นทางความฝันที่เราต้องการได้เลยนะคะ และเราต้องเห็นคุณค่าในตัวของเราด้วยนะคะ พลังแห่งคุณค่าในการสร้างคุณค่านั้นนะคะ ยุคออนไลน์นี้ทำได้แบบง่ายๆสบายๆเลยค่ะ ทุกคนสำเร็จและยิ่งใหญ่ได้แน่นอนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ